สวัสดีครับวันนี้มากับผมต้นน้ำนะครับ ไม่ได้ตกปลาตั้งนานนะครับผมวันนี้แกก็เลยมาถือโอกาสนะครับผมมาตกปลาบ้างในวันหยุดนะครับ พ่อก็กำลังเตรียมของนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราออกเรียกว่าค่อนข้างสายเลยนะครับเลยต้องรีบเตรียมตัวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวปลาจะไม่กินนะครับ มาตกทั้งทีครับผมก็ต้องโชว์เหยื่อให้เพื่อนดูนะครับว่าวันนี้ผมใช้เหยื่ออะไรบ้างในการตกไปดูดีกว่า ร้อยครับผมเมื่อเหยื่อเหยื่อมือเก่าไปเช่งนะครับไม่ใช่เหยื่อแบบเหยื่อเน่าพ่อนะครับรอบนี้
เฮ้ยเหยื่อเทพลืมลืมลืมมา
ดีนะผมเป็นเหยื่อแบบเหยื่อถ้าเป็นรูปของเขานะครับก็ไม่เป็นต้องมาใช้เหยื่อมหาเทพที่ไม่รู้นะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ก็แอบไปสอดส่องมาหน่อยนะครับกับไอเหยื่อมหาเทพเขาเนี่ยมันแบบเป็นสสารอะไรสักอย่างที่แบบผสมกันน่ะจนแบบ มันกลายเป็นแบบของเหลวที่ ไม่สามารถระบุที่มาได้อะคือ คือมันเป็นอาหารปลาใช่ปะแล้วมันมีน้ำแบบเป็นน้ำของเหลวสักอย่างอะอยู่ข้างใต้ก้นถุงอะ มันเป็นแบบผมหาที่มาของเหลวนั้นไม่ได้อะบอกชื่อไม่ได้บอกชนิดไม่ได้ด้วยอะก็เลย มือเก่าไปชิงแล้วเนาะส่วนไอเหยื่อสูตรเทพเขาก็ปล่อยมันเน่าไปนะครับ ไปไปเวี่ยงกันเลยดีกว่าไม่ไหวแล้ว โอ้ยลืมไหมครับวันนี้จะใช้เบ็ด ศูนย์จุดแปด แล้วก็สองเซนนะผม
เพื่อไว้ใช้ตกปลานิลครับ
อันนี้
อ่า
สวายอ่ะ
สวาย ไม่แน่ของดีอาจจะเข้ามาแต่เสียดายมันไม่ไม่มีเหยื่อเทพ
โอ้ยเหยื่อเทพ เหวี่ยงข้างล่างมันได้ฟิลกว่า
เอ่อเอาแต่เบ็ดลงไปนะครับคนไม่ต้องลง
ไม่เชื่อใจอีกแล้ว
ไป ตอนนี้ก็เลี่ยมเหรียญแล้วครับผม โอเค อ่า ไม้แรกนะครับของต้นน้ำ
ยอมไม่ได้ครับพ่อต้องรีบเบี่ยงต่อครับผม ไปแล้ว ได้ปะเนี่ย
เป็นวันที่ดีมีสิทธิ์สวาย
ขี่โม้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรต้นน้ำอะไรอะไรอะไร
เฮ้ยมีครับมีครับเมื่อกี้
ฮะ
มาลากเบ็ดครับลากเบ็ดเมื่อกี้
ตามเบ็ดเหรอมีตัวเปล่า
มันจะมีครับเดี๋ยวลองดูครับ
ดูนะครับว่าจะได้เปล่าไม้แรกมาแล้วครับมาแล้วตัวแรกมาแล้วตัวแรกของทริปมาแล้วครับโอ้โห
ครับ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 มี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  มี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  ตัวแรกมาแล้ว
อ่าเป็นสายขาวนะครับอ่าหนึ่งตัว
มาแล้วหนึ่งตัว
โอเคโอเค
แต้มแรกครับวันนี้ ดีนะไม่ใช่เหยื่อพ่อนะจะใช้เหยื่อพ่อเนี่ยคงไม่ได้แล้วแหละก็ตกไม่นานครับได้แล้วตัวแรกเดี๋ยวตกกันต่อนะแต่ตัวแรกเนี่ยมาก็ข้างเร็วเลยครับถ้าเทียบกับครั้งอื่นมาครั้งนี้เนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวได้แล้วไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้จะได้ปลานิลหรือเปล่าตัวของไซส์ใหญ่ๆทำไม่ได้ก็เสียใจวันนี้ไปตกต่อตกต่อ เฮ้ยวัดได้เลยพ่อ
อืมอืม มาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว เอารถ
เอาหลุดหลุดอ่ะวายวายหลุดริมตลิ่งวายอะไรเดี๋ยวพ่อ
ฮะ
หลุดริมตลิ่ง
เฮ้ยปล่อยไว้ก่อนตัวมันเล็ก
วัดเลยละกัน
เอาแล้วครับ มีไหม
ลองลองดูครับ
อ่า
แต่เมื่อกี้เนี่ยบอกเลยว่าแกรกครับแกรก
อ่าคราวนี้ไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า
ถึงหรอว่าจะมีเปล่า
หรือว่าจะแห้วครับมา
แห้วเลยไหมจะแห้วไหม
มาหรือแห้วมาหรือแห้ว
เอ้ยแห้ว
แห้วครับโอ้ <laughs> ไม่ได้นะ
นิดเดียวโอ้โห
เอา
เมื่อกี้มันดึงสายลากเลยอ่ะ โอ้โห ตอนนี้ก็ผมแอบย้ายถิ่นฐานนะครับเรียกว่าลี้ภัยมาในรถนะครับเพราะว่าข้างนอกเนี่ยครับโอ้โหแมงวีแมงวันครับผมตอมไม่หยุดเลยครับก็เลยลี้ภัยมานั่งในรถนะครับส่วนพ่อก็ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเงียบขั้นสุดเลยนะครับก็ไม่มีแบบปลามาเข้าเลยครับ ไม่รู้นะครับว่าทำไมแต่พ่อก็กำลังพยายามฝืนเปลี่ยนเหยื่อนะครับเขาคิดว่าเออถ้าเราเปลี่ยนเหยื่อแล้วลงใหม่เรื่อยๆนะครับเราสามารถเปลี่ยนอะไรได้ซึ่งก็หลังจากเป็นเวลากว่าชั่วโมงหนึ่งครับที่พ่อก็เปลี่ยนเหยื่อแล้วก็หย่อนเหวี่ยงไปเรื่อยๆนะครับผมก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พ่อผมนะครับด้วยการกดไลค์คลิปนี้ครับเป็นกำลังใจให้พ่อผมด้วยนะ ซึ่งดูนะครับความน่าสงสารเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับคาดหวังว่ามันจะมีอะไรดีขึ้น
มาช่วยกันมาช่วยกัน
ฮะ
มาช่วยกัน
ไม่เอา ก็เป็นกำลังใจให้พ่อผมนะครับผมเดี๋ยวผมไปอ่านการ์ตูนต่อแล้ว เจอกันครับ
ตอนนี้ ระวังเงียบๆนะครับ ต้นน้ำ ได้อะไรต้นน้ำ
ฮะ
เอาอะไร
ไอติม
ไอติม ปลาไม่กินกินไอติม
กินเองกันจ๋าไม่กิน
เออ นะครับ
ไอติมครับ มีแซนด์วิชด้วย
ขออนุญาตถ่ายนะครับพี่รูปรอ
โอเคครับ
ครับผม โอเค นะครับมีไอติมหลายแบบนะครับโอ้โหโกโก้ โอเค ไอติม
เออ ไม่ไหวครับ เห็นผมกินเขากินมั่ง
ขอบคุณครับต้นน้ำเลี้ยง
ถั่วดำ
ตัวดำ ตัวดำ
<laughs> ขอบคุณครับ ถั่วดำ ผมกินโกโก้
อืม ก็
ฮะฮะอะไรเนี่ยพ่อ อยู่ก็วัดไม่บอกกันเลย เออเฮ้ย โห วัดอย่างเท่ เนี่ยนะ
<laughs>
วายผ่านปะเนี่ย
ว่ายผ่าน
โอ้โห วายผ่าน
ตัวนิดนึง
วัดอย่างเฟี้ยว ตัวออกมาแค่เนี้ย โอ้ยเสียเวลาไปเดี๋ยวอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำลองท่าวัดเมื่อกี้นะเฮ้ยเฮ้ยต้นน้ำลูกต้นน้ำลูกบอกมาแล้วมาแล้ว ดูดู ตัวแบบเท่ามืออะไปปล่อยไปปล่อยไป เฮ้ยแต่โหตะโกนซะเสียงดังโหได้แค่นี้ ดรอปแล้วพ่อผม ตอนนี้ครับ ผมกับพ่อยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทนไม่ไหวครับ คือ ปลาไม่เข้าครับ เพราะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อไม่ใช่คิดเองครับ ก็มีหลายๆอย่างครับเพราะว่าอย่างปัจจัยหลักก็คืออาจเป็นเพราะว่าน้ำนะครับ ผมเพราะว่าช่วงนี้เรียกว่าพายุเข้าใช่ไหมแล้วก็ฝนก็ตกนะครับทำให้เรียกว่าน้ำมันเปลี่ยนนะครับผมก็อาจจะเห็นว่าน้ำมันเปลี่ยนสีอ่ะนั่นแหละเพราะว่าฝนมันตกนะครับ แล้วปลามันก็ไม่ค่อยกินด้วย เพราะว่าให้ผลอย่างนี้นะครับผมก็เลย เฮ้ย อ่านะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่าเราได้ปลาอะไรบ้าง แต่ขอย้ำนะครับว่า เราไม่ได้กากนะครับผมเหยื่อเป็นเหยื่อดีครับ แต่ว่าน้ำมันไม่ดีนะเนาะน้ำไม่ดีนะ เราไม่ได้กากนะเดี๋ยวไปดูปลาดีกว่าว่าเราได้ปลาอะไรบ้าง ก็ ทางลงนะครับก็เรียกได้ว่าจะค่อนข้างเสี่ยงนะครับ แต่ผมก็ ยอมเสี่ยงนะครับไปดูปลากัน ตากล้องตากล้องลงมาได้ปะเนี่ย ฮะ โอ้ยโดด ดูครับว่าเราได้ปลาอะไรบ้าง เงาตัวเดียวตัวน้อยด้วย เอาไงอะพ่อกลับไหมปล่อยเหรอ อ่าอ่าปล่อยก็ปล่อยครับก็เราจะทำการปล่อยน้องเลยนะเพราะว่าเราก็ มองว่าตัวเล็กไปนะนะครับ ตัวเดียว ไปแล้ว จะทำงานนี้ ไปก็ได้ผู้ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และผมบอกเลยว่าต้องมีมาแก้มือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมเนี่ยแห้วมากน่าเสียดายนะครับผมพ่อเดี๋ยวถามก่อนไอเหยื่อที่เหลือเนี่ยพ่อจะไปหมักรวมมันเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะผสมใหม่
ตกต่อแม่ให้หมดก่อนไหมเอาเหยื่อมาก่อนนะ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
อ่ะก็สกิปที่ผมขอไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปดีกว่า เบื่อแล้ว ตกปลาปลาไม่กิน